โอ้ ดึงดึงดึงกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ มาแล้วครับ
ไปตรงนั้น ไปที่คลังแสง
ลงมาก็เจอบัตรคำสั่งเลยเหรอเพื่อน ดวงเราจะดีขนาดนั้น วางผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะ เย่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  มองไม่เห็นด้วยอยู่ไหนอะ โอ้ยเหี้ยลูกตัวพอดี เดี๋ยวจะทะลุให้อ๋อเหี้ย ยังไม่ทันทะลุเลย เมื่อกี้เน็ตหลุด เป็นจังหวะที่ดีที่จะ ลองหุ่นเข้าไป เพื่อแสดงว่ากูคือโปรแต่ไม่ใช่โปรอะไรวะ อะไรกันแน่ ปลดล็อกคำแสงแล้ว ใครรู้ว่าปืนนี้โหดก็บอกด้วยกัน ว่ากูไม่เอา ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้เจ็บไปทั้งหัวใจ ไปก่อนเลยไอ้เหี้ย ใครจะไปก็ไป ไป หวานเจี๊ยบ ช่วยไม่ได้เว้ย มีของดีด้วยวะเย็ดโด ของดีเนี่ย มันไม่อยู่สี่อย่าง What the fuck ของดีอะไรวะมีสี่อย่าง เอ๊ะใครก็ได้ชุบกูดิ ไอ้ก็0 คิวใช่ไหมโอ้1 คิว จุดจุดจุด คือเหี้ยอะไรไม่รู้ ขอโทษที่ใครช้ำไม่ห้ามนะครับ ถ่ายคลิปพอดีเลยนะครับฟู่ วันนี้จะไม่ลืมเลย หมายถึงจะไม่ลบ ขอโทษที่เขาไม่ต้องสนองต้องแจ้งมาเลยครับ เอา ขอจะแปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดายกูจะโอตามลากระทวังเข้าไว้กูกระโดดกระคอกระโดดกระคอกระโดดกระคอโอ มึงจะคิดว่ากูเบี้ยวใช่ไหมกูได้กินความกลัว อย่าไปร้องตามนะครับ มันไม่ดี ใช่ครับ มันดีครับ มันดี มันดี ตั้งไอ้วอ โดน โดน ไม่ถึง โดนลุม เฮ้ย เหี้ย อย่าใช้คำพูดนี้ไป กากตามเคย โหดไม่เคยแพ้ What the เฮ้ย กูลอยได้ แพ้ตามเคย ทุกคนครับ ช่วยแอดผมเป็นเพื่อนหน่อยครับ เดี๋ยวผมรับนะครับ ผมรับแอดเป็นเพื่อน 100% ไม่เชื่อลองดู ผมเสียงเหมือนเด็ก ไปก่อนละเฮีย กูอยู่ด้วย กูโดนแสงเหรอ เฮ้ยโดนหัว
ศัตรูถูกกำจัดอยู่ตรงนี้
สตูดิโอกระจับอยู่ตรงนี้ มันดีอย่างนี้นี่เอง ถ่ายคลิปไป โหมีแต่กับ skin เว้ย มี skin มันดีอย่างนี้นี่เอง ตายหนึ่ง
ศัตรูถูกกำจัดอยู่ตรงนี้
อนิเมะถูกกำจัดอยู่ตรงนี้ อ้าวใครยิงวะอ๋ออีนู่น ดักปอบอ๋อ ผมไม่พูดให้ทุกคนฟังหรอกครับ นี่โดนหัว โดนหัวเป๊ะๆ เกือบหลับแต่กลับมาได้ เกือบหลับแต่กลับมาได้ครับผม เฮ้ย จัดเลย พันยาก่อน อ้าว อย่างนี้ skill ก็ไม่ทำงานนะดิ ใช้ไปเยอะแล้วอ่ะโอ้ ใช้แค่มีดดีกว่า เขาเรียกว่ามีดอะไร อ๋อ มีดบิน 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 เฮ้ย เฮ้ย อย่าปาเล่นดิ เดี๋ยวก็หมดหรอก มันปาเข้ายากเด้อ มันไม่ได้โค้งเหมือนไอ้พันนั้น ไม่ได้เหมือนมิสไซล์ติดตามเว้ย นี่ตาย ถ่ายคลิปสัตว์ใจหน่อย ข้อดีของมีด มันทำ damage สูง ฆ่ากูไม่ตายหรอกไอ้ควาย ไปแล้วไปแล้วไอ้เหี้ย ใครจะอยู่ก็อยู่ รอบสุดท้าย รอบที่9ก็ซองควงไป ซองควงกับปืนนี้ อ้าว บอทนี่ว่า อ๋อ นึกว่าบอทเหี้ย ไม่ซื้อ ขี้เกียจวัด มีดบิน มีดบิน น้อย กลับหลับแต่กลับมาได้
อยู่ตรงนี้
อันนี้ไม่ถูกกำจัดอยู่ตรงนี้ แน่ เกือบจะซ้ำศพได้แล้วเนาะ เปิดไม้หน่อย เปิดไม้หน่อยครับ เดี๋ยวเล่นแล้วจะไม่ภูมิใจและไม่สนุก นี่เหรอ เปิดไมค์ของข้อดี เปิดไมค์แบบใหม่ แม่งเหี้ยศัตรู ซองยาแม่งยังเล่น เหี้ยไอ้ดอก แม่งโทก้อนยังเล่นไม่เป็นอีกดอก อัดหัวก็ไม่เป็นย่อ โอเค กินก็กิน